แล้วตอนแล้วตอนแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องปื๊ดนี่
ว้า โอ้โห
มาแล้วครับมาแล้ว
วิธีง่ายๆเนาะไม่ต้องรอนานหวยนายกคือสลาดแถวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าย เอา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 
อะไร
ครับผมเมื่อนี้ตามติดชีวิตนายกอ่าอยู่ที่บ้านสวนตาทึมอาจจะพามาเบิงมาเบิงสวนเฮา เดี๋ยวเฮ็ดไว้ตั้งแต่ สระนี่ขุดไว้ตั้งแต่อ่าหก เจ็ดแปดเดือนที่แล้วอ่าสระนี่แปดเดือนที่แล้วนะครับ มาเบิงมาเบิงกัน ได้เลี้ยงปลาไว้หลาย ในนี่มีปลาอยู่ประมาณสามสี่พันโต ปลานิ่น ปลานิ่นก็มีนะครับมีปลานิ่นมี ปลาตะเพียนนะครับ อ่า ปลาสวายปลากระโฮอ่าที่เอาลงในนี่สระนี่มีพื้นที่ประมาณ กว้างกว้างยี่สิบยาวประมาณสามสิบเมตรนะครับ ขุดลึกลงไปนี่ที่เห็นระดับน้ำไว้ตรงนี้ ตรงนี้คือระดับน้ำสิบอ่าโอโฟโอโฟน้ำจะหล่นอยู่ประมาณ สองเมตรนะสองเมตรจากจากปลายลงไปในน้ำอยู่ประมาณสองเมตร แต่ก่อนเฮ็ดเฮ็ดน้ำพุไว้น้ำนะครับอยู่ฝั่งฝนมีน้ำพุมีน้ำพุไว้พร้อม แต่ตอนนี้บ่ได้มาเบิ่งดนระบบน้ำระบบน้ำใส่โซลาร์เซลล์เลยเลยยังบ่ออกน้ำพุเขาบ่ออกต้องมาแก้ไข บ่ได้มาบ้านสวนตะทึมดนแล้ว มื้อนี้ก็เลยว่าสิพามาตกปลาเอ้ยเดี๋ยวเฮามาตกปลากันว่าปลามันใหญ่หรือยังปล่อยไปหกเดือนแล้ว บ่ได้มาเบิ่งมันจักเทื่อ อุปกรณ์ตกปลาครับเบิ่งพี่น้องเฮาเอออุปกรณ์ตกปลาเฮา เบ็ดเนี่ยเขาเอิ้นเบ็ดหยังเนี่ย นี่นี่นี่เบ็ดเนี่ย ก็สิบ่ได้ใส่เบ็ดฝรั่ง ลืมเบ็ดฝรั่งไว้อยู่รถอีกคันหนึ่งนะครับก็เลยต้องใส่เบ็ดตัวนี้นี่ใส่เบ็ดตัวนี้เบิ่งเด้อ เอาคนไทยเนี่ยจะมาเหยียบไอ้เบ็ดนี่มีแต่หมากเบ็ดเนี่ยนะ
เบ็ดรุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะ
บาทนี้มา อ่ามาตัวนี้บาทนี้เข้ามา โม่ได้บาทนี้โม่นี่โม่ให้มันยาวจักหน่อยโอ้ยมัน
อืม มัมอืม
มันเป็นแนวไหนวะเนี่ย โม่ให้มันยาวจักหน่อย เพื่อสิเขายื่นฟาบลงไปในกลางน้ำได้บาทเนี่ย
สะดวก
เหยื่อมันเหยื่อมัน หาบ่ได้เอาตัวนี้บาทอ่า เหยื่อมันหาบ่ได้เอาอาหารปลานี่ละอาหารปลาอาหารสำเร็จเท่านี้ละ อาหารปลานี่ละ เบิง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 ลองเบิงมันสิกินบ่พี่น้องว่ามันสิกินบ่เอาพี่น้องว่าเอา
เอามาปั้น
เออมาปั่นมันจักหน่อย พี่น้องว่ามันสิกินบ่
ต้องรอดู
มันต้องรอดูต้องลองต้องลอง บาททั้งสิบแนวใดบาทเนี่ยเบิ้งเด้อพี่น้อง
เบิ่งเทคนิค
เบิ้งเลยเอาเอานี่อ้อยมันเข้ามาก่อนนี่ฟ้าบนี่มันสิมากินบ่ถ้าเบิ้งเบิ้งเบิ้งเถอะครับ
หากินจ่อๆแบบแค่นี้นี่บ่
โอ้ยบ่หากินไก่ หากินจะจ้อ ตอนนี้โอ้ยบรรยากาศกำลังดีพี่น้องแดดลมลมตกอากาศกำลังเย็น มื้อเช้านี่ก็หนาวหนาวมื้อเช้านี่ ตอนนี้อากาศกำลังพอดี เอาปลาเข้าขึ้นยังบ่มาแล้วบาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่มันรู้แก้วหรอบ่
เดี๋ยวถ่าจะเข้าถ่าจะเข้า มันสิได้บ่นั่นนี่มีกุ้งพร้อมนะครับเลี้ยงกุ้งกล้ามกรามไปประมาณเอ่อพันโตอยู่นี่
รอบหน้ามาตกกุ้งให้พี่น้องเบิ่งเป็นหยัง
เดี๋ยวรอบหน้ามันสิตกกุ้งได้บ่ มันมีวิธีเฮ็ดเบ็ดเบ็ดตกกุ้งพร้อมนี่พี่น้องผมไปเรียนดูมาวิธีเอาเอาเข็ม ขาปลานี่ที่ว่าว่าวิธีการเอ่อเอา เบ็ดเฮ็ดเบ็ดเฮ็ดลูกเบ็ดตกกุ้ง เอาเข็ม เอ่อเข็มเย็บผ้าเฮานี่เข็มสอยผ้าเฮานี่ เบอร์น้อยๆบางๆ เอาล่นไฟ ล่นไฟแต่ใส่อันงอมัน เป็นเบ็ดตกกุ้งได้เลยเอาไปขัวขัวให้มันแข็งบัดนี้ มันมันจะแข็งมันจะตกกุ้งได้นะพี่น้อง เดี๋ยวผมผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าเฮ็ดเบ็ดตกกุ้งแนวใดเฮ็ดเองโน่นสมัยก่อนเบ็ดตกกุ้งบ่เคยตกปลาจักเทื่อก็ได้มาตกปลา นั่นพี่น้องพาไปเล่นตกปลา ซื้อเบ็ดก็ลืมเบ็ดไว้ทั้งอีกรถอีกคันนึง น้องชายเอาไปคันนั้น
ความคือนิ่งแท้บาด
เดี๋ยวจะเพิ่งติงแห้งไหมล่ะถามจะเข้า ตกปลาต้องใจเย็นๆพี่น้องใจห่อนก็ปลามันบ่ได้เด้ การตกปลาสอนให้เฮาใจเย็นตัว การตกปลาสอนให้เราใจเย็น เอามันเย็นเกินไปมันบ่มา
บ่มันไปนอนเบิดแล้วบ่ป่า
เดี๋ยว เราต้องไปมันเข้ามาไปไกลๆกันเดี๋ยวเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
พุ่นเด้พุ่น อยู่ไกลๆ
น่ะมันได้ยินเสียงอาหารต้องเดี๋ยวกลับมา ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆ นั่นมาแล้ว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 มันจะฝึกสมาธิฝึกความใจเย็นพี่น้องนั่นเริ่มมาแล้ว
ฝึกสมาธิเนาะ
เบิ่งมันจะได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อยพี่น้องว่ามันสิติดบ่เนี่ยเอา มาแล้วมาแล้วเบิ่งบัดเนี่ย ฟับ เบิ่งมันสิติดบ่ นั่นมันตอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวถ่าสักครู่เนี่ยมันตอดอยู่หั่น มันสิติดบ่ นั่นติดแล้วพี่น้องนี่
ว้า
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เทคนิคนะนี่เทคนิคดีมากเออ
นี่ นี่ มาอีกแล้ว นี่สู้กันสู้กันพี่น้องสู้กัน
เอาตัวแดงๆมันมาโชว์ก่อน
นี่
นี่แป๊บเดียวเองเนาะเออ
ของปากแบบดี เอ
เทคนิคดีเทคนิคดีขนาดนี้เบ็ดบ้านๆด้วยนี่
อ จาก เออจากบ้านสวนตาทึมจากบ้านสวนตาทึมถ่ายทำที่บ้านสวนตาทึม อ้าวเดี๋ยวเอาปิ้งปลาบัดนี่เดี๋ยวเอาตัวนี้ไป
โอ้ เออ
ผลงานจากข้าวตกปลาเมื่อกี้ใส่เวลาบ่ถึงหานาที บ่ถึงหานาทีเขาจะได้ปลาอยู่หนึ่งสองสามตัวพี่น้อง ตัวนี้นะที่เขามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ ประมาณอ่าเจ็ดเดือนแปดเดือนที่แล้ว ได้สามตัวพี่น้องมายามอยู่ประมาณสี่คน สี่คนกินปลาสามตัวกันน่าจะพ่อเอาซ้ำพ่ออยู่พ่อกิน นี่แหละครับผลผลิตจากสระตัวนี้เออ เดี๋ยวมือมืออื่นมืออื่นจะมา มามาให้อาหารมัน แล้วเขาจะหูว่าปลาในสระเขามันเหลือหลายเป็นไดตัวหน่อยตัวใหญ่เป็นไดอ่าเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเขาไปปิ้งปิ้งสู้พี่น้องกินจักหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวปิ้งสู้พี่น้องกินพี่น้องโอเค อ่ะ โอเคเมื่อกี้ตกปลามาได้แล้วถึงเวลาปิ้งปลาบัดนี้นี่พี่น้องนี่ตัวตัวใหญ่สุดนี่ตัวใหญ่สุดตัวใหญ่สุด
เนี่ย ให้กูร้องเพลง
ตัวใหญ่สุดนี่น่าจะสองตัวโล นี่สองตัวได้ปะตัวนี้
บ้านนาแห่งนี้มันแรงไปอีกนา
อันนี้ เออ <laughs> นี่
น
มาโอเค ปิ้งแล้วเดี๋ยวสิ ตอนกินสิกินให้เบิ่งอีกมันสิเป็นแนวไหนตกจากอ่าสระขึ้นมาปิ้งอยู่ข้างสระครับพี่น้องนี่ละชีวิตนายกวสันตามติดชีวิตนายกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกินครับจังสิบอกตอนกิน โอเคโอเคครับผม อ่าโอเค
อืม
พอดี มี คนเอาหนูมาให้หนูหน้าเข้าไปดักมาได้ได้หลายนะครับได้หลายมันบางเว้นหันก็ได้ขัวหนูสู่สู่
พี่น้องบ่อืม
พ่อกับแม่กิน บานนี้มามันเหลืออีกตัวหนึ่ง ย่างบานนี้มันหลายหลายทั้งย่างทั้งขัว
ยกขึ้น
แรงนี่ขัวแรงนี่ขัว เออบางเที่ยงนี่ย่างมือเอ้ย บางเที่ยงนี่ขัว บานนี้สิย่างบานนี้สิย่างนี่แหละชีวิตนายก ตามติดชีวิตนายกเห็นไหม <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆบัดนี้เดี๋ยวมันสุกแล้วจังสีจังสีเอาให้เบิ่งมันเป็นตาแซ่บปานใด อันนี้คือ กระเทียมพริกไทย ตำ คลุกใส่กันบ่ได้เบิ่งตอนขั้นตอนการการเฮ็ดเนาะเดี๋ยวขั้นตอนการปิ้งย่างนับขั้นตอนการกินเออว่ามันสิแซ่บปานใด คันได้เห็นได้คันได้กินไปตอนมันจะหอมแห้งนี่หอมกระเทียมพริกไทยเลย เดี๋ยวสักครู่ย่างสุกสิสิให้เบิ่งอีกเที่ยวนึง อ่ะ อ้าว
เอาเอาไปทางนี้เอาหันทางนั้น
นี่ละหนูหนูหนูเอ่อ ผลที่เฮาย่างเมื่อกี้นั่นนะครับมาเบิ่งบานนี่
แม่จะกินได้
อ่านี่ยายกินแล้วอันนี้ปิ้งหนูนานะครับปิ้งหนูนามันอาจจะมืดๆป่ะพี่น้องเห็นป่ะ
อ่า อืม
โอ้นี่ของแท้ครับของแท้ตัวนี้ของแท้
ปิ้งทาน
เบิ่ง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 มันแซ่บปานใดสิลองซิมมันกันนะ เอ้ย
เฮ้ยแบบหอม
ปานไก่ปานไก่
อืม
เบิ่งกันนะลองลองมากันปานใดวะ อ
เออทำท่าอร่อย
ืม แซ่บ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  เยี่ยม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 บ่ทำท่าอร่อยแต่มันแซ่บอีหลีอะ
แต่ว่ามันแซ่บอีหลีเนาะ
ว้าย
มันมันยองแซ่บอีหลี
แซ่บจ้ะ หอมหอม พี่น้องหอมครับ เนี่ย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 
แซ่บ
อืม
เฮ็ดหน้าตาสดชื่น
เยี่ยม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 
กินเป็นตาแซ่บคัก
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย กลิ่นหอมออกเลย
โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อไผบ่เคยได้กิน
อ่า
อ๋อ ติดตามชีวิตนายก
บรรยากาศบรรยากาศดี มีของไฟพร้อมมีของไฟพร้อม
บ้านสวนเนาะ
อืม บ้านสวนตาทึมบ้านสวนตาทึม
<laughs>
ใครอยากมาติดต่อมาจะพามาเที่ยวบ้านสวนตาทึม
เจอกันไหม
เจอกันไหมเจอกันไหม
อ่า ให้เบิ่งอีหนูอีกสักรอบ
โอเคครับสวัสดีครับเรื่องหนูอยู่ข้างหลังอ่ะเอ้า
อืม เบิ่งอีหนูอีกรอบหนึ่ง
โอ้บรรยากาศได้บรรยากาศได้
เพลงก็ได้เนาะเออ
เอาเอาเอาทำนี้แล้วพี่น้องเรากินเขาได้บ้านเนี่ยกินเขากัน
<chuckles>